และนี่คือรีวิวใดๆครับเฮ้
รีวิวใดๆ
ย เดอบวม วันนี้รีวิวใดๆของเราอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวก่อนก่อนจะเป็นรีวิวใดๆ ชื่อรายการเรา
รีวิวใดๆ
ไม่มีกว่านี้แล้ว
นี่คือครีเอทีฟแล้ว
ก็คือเอาอะไรมา
ก็มีอะไรใดๆก็เอามารีวิวซึ่งวันนี้ตั้งอยู่ข้างหน้าเราก็คือของกินที่เรียกว่าหม่าล่าเหมือนกับยกเสฉวนมาตั้งไว้ตรงหน้าเราเลย
โอเค แล้วเอาปูมาเลยเหรอครับ
แน่นั่นมันปูเสฉวนไม่ใช่
<laughs>
เสฉวนที่โด่งดังมากก็คือหม่าล่าอย่างที่เห็นตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยหม่าล่ามันเข้ามานานแล้วแล้วก็แล้วก็ยังนิยมกันอยู่เด็กๆวัยรุ่นคนเฒ่าคนแก่ก็กินหม่าล่า
เข้ามานาน แล้วมีหลายอย่าง
วันนี้เราก็เลยคัดมาสามแบบซึ่งเป็นหม่าล่าซองที่เออ
สามยี่ห้อหรือเปล่า แต่แบบเดียวเออ
แบบเดียวกันแต่สามยี่ห้อคัดมาสามยี่ห้อซึ่งสามยี่ห้อนี้วัยรุ่นครีเอทีฟของเราบอกว่าสามยี่ห้อนี้เป็นที่นิยม
เออ ที่นิยมมาก
อ่าแล้วก็รสชาติไม่หนีกันมาก
ไม่หนีกันมาก
ไม่หนีกันมาก
แต่เขาให้เยอะมากนะแต่ละอันเนี่ย
ก็ดูสิพูนขนาดนี้เอางี้เดี๋ยวผมมาบอกก่อนว่ามียี่ห้ออะไรบ้างอย่างซ้ายมือผม
เออ อันนี้
มิสเตอร์ดรีมหม่าล่าฮอตพอตนี่เลยอยู่ตรงนี้เลยนี่
อ่าถ้างั้นตรงหน้าผมครับเช่นกันก็คือถิงถิงหมาล่าสุกี้
เฮ้ยชื่อดี
อ่าผมอ่านตรงนี้เลย <laughs> อีกอันหนึ่งเป่าเป้ยหมาล่าอันนี้เขาบอกว่าแต่ละที่เขาดีนะมีหมูให้ด้วยมีไส้กรอกมีลูกชิ้นด้วย
เก่งมากอีกอันหนึ่งอะไร อ๋อ เขามีให้แต่ว่าที่ดีกว่านั้นคือเขามีน้ำ
เราซื้อมาเติมเองเราซื้อมาเติมเอง
เอาจริงมะเนี่ย จริงเหรอจริงเหรอ
ก็คือ
กูกูก็โง่
<laughs> คือมันมีอยู่แล้วประมาณนึงเพียงแต่ว่าถ้าใครชอบอะไรก็ซื้อมาใส่ได้ถือว่าเป็นท็อปปิ้งเสริมนู่นนี่นั่นไปเออ
อ่ะ อ๋อ สุดยอดแต่สิ่งที่เขาแถมแน่ๆก็คือน้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มงานี่ น้ำจิ้มงา
อ๋อ
เห็นไหมเห็นไหมนี่น้ำจิ้มงา
ส่วนอันนี้ก็คล้ายๆกันน้ำจิ้มงาเออโอเคเออ
เออ
เออแล้วก็
เขามีแถมมาให้ทั้งสามซอง
นี่ก็มีอันนี้ก็เป็นอันนี้อีกอันหนึ่งครับตามีอันนี้ด้วย
ทำไมจ๊ะ
คำถามเอ้ยแล้วมันมีสามถุงมันครบน้ำจิ้มแล้วอันนี้อะไร
นั่นสิ
น้ำจิ้มสุกี้ที่บ้านเผื่ออยากชอบแบบไหนยังไงแล้วก็เฮ้ยอันนี้อาจจะรสถูกปาก
อ๋อ อ่ะแล้วมีนี้ด้วยเต้าหู้ เขาเรียกเต้าหู้ไหม
เต้าหู้ อ๋อฟองเต้าหู้ฟองเต้าหู้ฟองเต้าหู้
ฟองเต้าหู้ฟองเต้าหู้อ่า นี่ฟองเต้าหู้แถมมาด้วยมีสามฟอง <laughs> สามฟองเรียกเป็นไข่เลย
อืมอืม <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ใคร
เออฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน
สามชิ้นสามชิ้น
ทีนี้
แต่น่าจะรวมกันมาแล้วนะ
ทีนี้อย่างที่บอกครับรีวิวใดๆเราก็ต้องมาลองกันดูว่าไอ้หม่าล่าที่เราเอามาเนี่ยแต่ละแบบแต่ละยี่ห้อรสชาติเป็นยังไง
คุณจะพูดอะไรไม่รู้ผมแกะตะเกียบแล้ว <laughs> ผมผมแกะตะเกียบแล้วผมแกะตะเกียบแล้ว
ทำไมคุณกลืนน้ำลายวะ คุณกลืนน้ำลายเอางี้ผมลองจากใกล้ผมก่อน
อ่า
ซ้ายมือผมนี่ทำไมจ๊ะ
อันนี้คือเห็ดหูหนูขาว
เขียวหนูขาว
เมื่อกี้คุณพูดอะไรกับคุณ
แมงกะพรุนเห็ด <laughs> ผมขออนุญาตดมกลิ่นได้ไหม
<laughs> อ่าอ่าอ่า
ดมกลิ่นได้ไหม อุ้ย หอมอ่ะ
เอาเร็วๆผมน้ำลายไหลอยู่ตอนนี้
โอ้ยน้ำลายไหลจริงว่ะมันเป็นกลิ่นหม่าล่าที่รู้สึกว่าเป็นจีนแท้ๆคำแรกขอเปิดด้วยเห็ดหูหนูก่อนหนึ่งสองสามเข้าทางตรงไม่มีอ้อม โอ้ยหอมอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
อืม โอ้ยกลิ่นหอมของพริกหม่าล่าเนี่ยมันสวนขึ้นมาเลยขณะที่เราฟันบดลงไปเนี่ยกลิ่นมันหอมสวนขึ้นมาเลยเฮ้ยหอมจริงอืมเป็นเลิศ
น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นเส้นหมี่เฉยๆมั้ง
อืมของผมเนี่ยอย่างที่บอกเป็นมิสเตอรีหม่าล่าฮอตพอตเซตเนี้ยสามร้อยห้าสิบแปดกรัมราคาเท่าไหร่รู้ไหม
สามร้อยห้าสิบแปดกรัม
ราคาน่ารัก
ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
เฮ้ยเฮ้ยรู้ได้ไง
เกียร์ทีฟเขียนอยู่ข้างใน
ดูเส้น ขออนุญาตนะ
อ่ะ นี่คือแค่แค่ชามแรกนะอุ้ย
อืม
เฮ้ย สมกับวัยรุ่นครีเอทีฟเรา
ดังดังน้อง
request มาว่ะ
อืม อุ้ย อย่างที่บอก พอ พอเขาเรียกน้ำหม่าล่ามันอร่อยอ่ะมันโดนเนื้อหรือโดนอะไรชิ้นไหนมันอร่อยไปหมดเลยแล้วกลิ่นมันหอมมากโหสวรรค์นี่แค่ถุงแรกนะหม่าล่าฮอตพอตนะครับของมิสเตอร์ดีมเนี่ยส่วนประกอบที่สำคัญเขาบอกว่ามีซอสหม่าล่า
อืม
อ่ามีผักรวมมีน้ำจิ้มมีเส้นมันหนึบมีวุ้นเส้นจีนมีฟองเต้าหู้ทอดมีเต้าหู้ท่อนแล้วก็เห็ดหูหนูขาวที่ผมกินไปอันแรก เป็นไงมันต้องกินกับน้ำจิ้มไอ้หนู ไอ้หนูเอ้ย
เขาบอกว่าการกินหม่าล่าสิ่งสำคัญเลยอย่าสำลัก
อย่าสำลักสำลักไม่รู้
มันจะแสบร้อนมันจะแสบร้อน
ไส้กรอกฟาดกับน้ำจิ้มนะครับลองดูอืม
นี่น่าจะเป็นมันหนึบ
อืม อร่อย อร่อยจริง ลองดูได้
อันนี้พักไว้ก่อนเพราะนี่แค่แค่ยี่ห้อแรกมิสรีมแล้วก็
มิสเตอร์ดรีม อุ้ยอร่อยว่ะ
มาชามใหญ่ของเราก็คือ
แป๊บนึงนะขอส่งสัญญาณน้องๆก่อนเชี่ยวแม่งอร่อย จริงแล้วอย่างที่บอกซองละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท
หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าอันนี้อันนี้จำนวนกรัมก็คือสามร้อยห้าสิบแปดกรัมก็
จ้ะ
ก็ถือว่าเอาจริงๆก็เยอะนะสามร้อยห้าสิบแปดกรัมนี่ถือว่าเยอะนะ
โอเค เยอะ เยอะเยอะเยอะโอเคโอเคอยู่
แล้วในนี้มันมีหลากหลายอย่างแต่ว่าเราใส่ท็อปปิ้งอย่างอื่นรวมไปด้วยมีลูกชงลูกชิ้นไส้กรองไส้กรอกนู่นนี่นั่นแต่ที่มันมีอยู่แล้วอ่ะก็เยอะ
คืออยากเติมอะไรก็ไปซื้อใส่เติมเอาให้มันสาแก่ใจ
ใช่ อืม
ทีนี้กินเข้าไปจะได้แบบไม่ต้องยุ่งกับใครแล้วมิสดรีมเรียบร้อยไปแล้วเออมาเรียกมิสดรีมมาตั้งนานจริงๆเขามิสดรีม
อ่ะเอาตรงกลางก่อนเอาตรงกลางก่อนก็เป็นถิงถิงหม่าล่าสุกี้
ตรงกลาง โอ้ ถิงถิงชื่อน่ารัก
อ่า ซึ่งนี่อ่ะอันนี้อันที่ที่บอกว่าน้ำจิ้มของเขาเดี๋ยวผมจะเมื่อกี้พี่ปิลองก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะลองก่อนมั่ง
จ้ะ อ่า
เด่นเด่นเรื่องแท่งเต้าหู้อันเนี้ยมีแท่งเต้าหู้แล้วก็มีฟองเต้าหู้เป็นแผ่นๆด้วย
เฮ้ย
อุ้ยอันนี้อันนี้มีความเป็นสาหร่ายวะคำนี้
เฮ้ย
อ่าอย่างนั้นเห็ดหูหนูเด่นอ่ะลองอันนี้มั่ง
ลองนะครับอ้ำแล้วนะหนึ่งสองสาม
โอ้โห เช่น
อืม
ลักษณะคล้ายๆกันนะลักษณะคล้ายๆกัน
อืม โอ๊ย อื้อหือ โอ้ยไม่อยากกลืนเลยอ่ะอยากเคี้ยวอยู่อย่างนั้นทั้งวันอ่ะ
อืม
อื้อหือ
เมื่อกี้ไม่ได้ลองจิ้ม
แต่ผมรู้สึกว่าอันนี้จะเผ็ดกว่านิดหน่อย
หรอ
เผ็ดกว่านิดหน่อยอันนี้รู้สึกรู้สึกเองนะ
มันมีความสาลิ้นไหม
ตายแล้ว
signature ของหม่าล่ามันต้องมีความสาลิ้นอ่า
ต้องต้องเขาเรียกร้อนวูบ
อ่า
แล้วก็มีความชาเผ็ดชา
อ่าชาลิ้นผมเรียกสาลิ้น
อื้อหือ
<laughs> อืม
โอ้ตายแล้ว
อืม
ตายกันไปข้างหนึ่ง
อันนี้
อืม
น่าจะต้มนานพักเลยหมูขังมานิดนึงแต่อร่อยมากเราขอชิมน้ำ
เฮ้ยน่าจะมาจากน้ำจิ้มด้วยผมว่ารสชาติไม่หนีกันมีความเป็นหม่าล่าที่แบบรสชาติใกล้เคียงกันแต่ส่วนตัวนะอันเนี้ยมันจะเข้มกว่านิดหน่อยสำหรับผมนะส่วนประกอบของถิงถิงมีซุปหม่าล่าแน่ๆเซตฟองเต้าหู้
อืม ก็คือเมื่อกี้ที่เป็นแท่งแล้วก็เป็นฟองเต้าหู้
เมื่อกี้ เซตเห็ดและสาหร่าย
มีสาหร่ายวากาเมะ
มีครบเซตเส้น
ก็มีพวกนี้เส้นบุกเส้นนุ่นเส้นมันเส้นอะไรอย่างเงี้ย
มีเส้นเส้นนู่นนี่นั่นแล้วก็ที่อร่อยเมื่อกี้สำหรับผมน้ำจิ้มงาคั่ว
เฮ้ยจริงๆอันนี้เด็ด
น้ำหนักสุทธิสี่ร้อยยี่สิบกรัมนี่
ใช่แล้วก็ส่วนอันเนี้ยราคาถูกกว่าอันเมื่อกี้นิดหน่อยก็คือหนึ่งร้อยหกสิบสองบาท
เฮ้ยน่าสนใจ ถิงถิงหม่าล่าสุกี้พร้อมทานถ้าไม่พร้อมอย่าเพิ่งทาน
พร้อมค่อยทาน
พร้อมค่อยทานเขาก็บอกแล้วเขาก็บอกแล้วเขาก็บอกแล้วเออหิวแล้วทานได้เฮ้ยแต่โอเค
คือหิว หิวแล้วหิวแล้วทานได้ เฮ้ยโอเคนะอร่อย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 
เฮ้ยแต่โอเคบ้าบอทีเดียวเชียวเฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
อ่ะอันต่อไปอันต่อไปอันต่อไปอันสุดท้ายอีกอันหนึ่งก็คือเป่าเป้ยหม่าล่า
เฮ้ยชื่อน่ารัก
อ่าเป่าเป้ยหม่าล่านี่ก็ยังไม่ได้กินนะก็คืออยู่ชามนี้เดี๋ยวพี่ปิลองชิมก่อนเดี๋ยวผมจะพูด
ขออนุญาตขออนุญาต
อ่ะพี่ปิลองชิมนี่นี่นี่คือน้ำจิ้มเขา
เป่าเป้ยหม่าล่าอืมผมควรกินอะไรอุ้ยผมควรกินอะไรก่อนนะเป่าเป้ย
เป่าเป้ยหม่าล่าเนี่ยก็จะมีเส้นบุกลมเครื่องหม่าล่านะครับแล้วก็จะมีฟองเต้าหู้แห้งเห็ดหูหนูขาวแห้งเห็ดหอมแห้งส่วนอันนี้มันจะมีปริมาณกรัมน้อยกว่าของคนอื่นเขาก็คือสองร้อยยี่สิบกรัม
แสดงว่าไม่ค่อยมีกรรมไง
ก็คือกรัมน้อย <laughs> ไม่มีกรัมก็คือกรัมน้อยไง
กรรม
แล้วคุณขำทำไม
กรรมว่าผมขำเฉยๆอยู่ๆคุณก็ขำออกมาก็ไม่มีกรรมไง
ก็กรัมน้อย
ทำบุญมาดี
ทำบุญมาดีก็กรัมน้อย
กรรมน้อย
ราคานิดนึงแต่แต่ด้วยความที่ปริมาณเขาน้อยกรัมเขาน้อยราคาเขาก็ย่อมเยาด้วยเหมือนกัน
จ้ะ จ้ะ
ก็คืออันน้นขึ้นร้อยหมดอันนี้ก็อยู่ที่แปดสิบหกบาทแต่ว่าสั่งออนไลน์นะ
อืม
ทั้งหมดนี้ผมขออนุญาตพูดก่อนนะว่าเป็นการสั่งออนไลน์
อืมอืมอืม
คือไปเจอผมไม่แน่ใจว่าตามแบบร้านข้างทางห้างอะไรเงี้ยมีหรือเปล่า
ขออนุญาตนะในเมื่อเขาใส่ลูกชิ้นขออนุญาตกินลูกชิ้นนะจ๊ะและนี่คือน้ำจิ้มเขาดูสีน้ำจิ้มนะออกคาราเมลคาราเมลนิดนึงนี่นะถามว่าทำไมผมต้องโชว์เพราะว่าเมื่อกี้ผมเอาเส้นไปคลุกกับน้ำจิ้ม
เออ เหรอ
ใช่ผมบอกเลยนะว่าตอนนี้มันชุ่มไปด้วยน้ำจิ้มคล้ายๆมีความคล้ายๆสปาเกตตี้คาโบนาร่า
เฮ้ย
คล้ายๆนะคล้ายๆแต่รสชาติต้องไม่คล้ายเพราะว่าเป็นรสชาติแบบหม่าล่า
อ่า อืม
มาลองดูกันว่าเส้นที่ผมเอาไปฟาดกับน้ำจิ้มจะอร่อยแค่ไหนนะจ๊ะขออนุญาตนะจ๊ะ อืม
เอางี้เริ่มต้นของผมก่อนลองแบบที่ไม่มีน้ำจิ้มก่อน
ดีจังเลย เป็นไง
อือหือ
เป็นไง
มันสงสัย เฮ้ยผมอาจจะชอบนี้เพราะว่าผมชอบ texture ของเส้นบุก
อืม
ถ้าชอบเส้นบุกนะครับอันเนี้ยถือว่าอาจจะเป็นไม่ใช่เส้นบุกก็ได้ผมอาจจะคิดเองว่าเป็นเส้นมันเป็นเขาก็บอกว่ามันเป็นเส้นมันเดี๋ยวอ่านอีกทีก่อนอ๋อเส้นบุกกลมถูกแล้วเฮ้ยมันมันดีอ่ะโอ้โหเดี๋ยวกันเมื่อกี้พี่ปิอุ้ย
คือ ขออนุญาตเลอะเลอะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ผมเอาเส้นไปคลุกกับน้ำจิ้มมาแบบเต็มๆนะครับ
เสียงอะไรเสียงเสียงอะไร ลองดูแบบจิ้มน้ำจิ้มนะฮะ
หม่ำหม่ำ
อืม
อือ
อืม
อือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะทำไมมันมีแต่คำว่าอื้อวะคำถามนะตอนนี้หัวใจเนี่ยหัวใจดวงบี้บี้ผมนี่เทไปให้น้ำจิ้มอันนี้กับเส้นอันนี้เฮ้ยอันนี้เอาเรื่องเอาเรื่องเป็นไงนี่คุณเคี้ยวเหงือกตัวเองอยู่ปะเนี่ย
อร่อยคือเวลามันดูเหมือนเวอร์นะ
เฮ้ยไม่เวอร์
อืม
มันดูเหมือนเวอร์แต่บอกเลยว่ามันไม่เวอร์ผมเนี่ยบอกก่อนนะผมออกตัวบ่อยๆมากว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบหม่าล่านักผมกินน้อยมาก คือคือมีโอกาสกินหลายๆที่ตอนนี้มันเข้ามาแรกๆแล้วผมก็ไม่ค่อยได้กินจนมาเนี้ยจนมากินอันเนี้ยเฮ้ยอยากกลับไปไล่ฟาดหม่าล่าอันอื่นแต่ว่าสามอันนี้ก็ชะงัดแล้วสำหรับผม
ดีอีกอันนึงผมขอลองมันเป็นน้ำจิ้มที่อยู่ทุกบ้านน้ำจิ้มสุกี้แต่มันจะไม่ใช่ถั่วงาแบบที่เขาแถมมานะครับก็เป็นน้ำจิ้มสุกี้ลองดูลองก่อน
อืม จ้ะ อุ้ย
แล้วแต่คนชอบแต่ว่าไม่เหมือนมันน่าจะเข้าคือผมไม่รู้นะอันนี้ส่วนตัวผมไม่รู้เพราะว่าไม่ค่อยได้กินกับน้ำจิ้มเท่าไหร่แต่พอมากินแล้วมันมันอร่อยมันมันเพราะว่ามันเป็นถั่ว
อืม
เป็นงาเป็นอะไรเงี้ยเอาตรงๆพูดตรงๆจิ้มกับสุกี้ผมไม่ love เท่า
ผมเชื่อว่ามันมันสู้มันสู้น้ำจิ้มที่เขาจับคู่กันมาให้เราแล้วไม่ได้เพราะผมเชื่อว่าแต่ละสูตรเนี่ยเขาคิดค้นแล้วว่ามันจะคู่กับน้ำจิ้มแบบไหนรสชาติควรจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วมันอร่อยยูฮูยังไงนะครับผมว่าประมาณนี้ผมว่าประมาณนี้
อืม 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 เอางี้เอางี้นิดเดียวพี่ปิก็คือถามยี่ห้อเอาในดวงใจพี่ปิ
ถ้าเอาในดวงใจนะ
เอาในดวงใจในดวงใจ
ผมชอบอันนี้อันสุดท้ายเป่าเป้ย
เป่าเป้ย
ผมชอบเป่าเป้ยทั้งเส้นแล้วก็น้ำจิ้มที่มันถูกจับคู่กันมาเอาจริงๆนะไม่ใช่ยี่ห้ออื่นไม่อร่อยนะมันอร่อยแต่ว่าส่วนตัวผมอะด้วยความชอบความชอบผมชอบเป่าเป้ยกับน้ำจิ้มเขา
เอาจริงแหมรักสามเศร้าตอนเนี้ย
มันรักสามเศร้าก็ถึงบอกว่าเลือกยาก
เออมันรักสามเศร้ามันมันรักสามเศร้า
เลือกไม่อยากจะบอกว่าอันนี้ชอบที่สุดก็คือถ้าไล่อันดับลงมาก็จะเป็นอันหนึ่งสองสามอย่างนี้สำหรับผมนะเป่าเป้ยมิสดรีมแล้วก็มาถิงถิง
แล้วก็
นี่ความชอบส่วนตัวนะ
แล้วก็เอาเอาถามผมนะด้วยความด้วยปริมาณรสชาติแล้วก็คุณภาพด้วยขออนุญาตพูดอาจจะแบบไม่แพงเกินไป
ใช่
คืออาจจะราคามีราคาหน่อยแหละแน่นอนมันมีราคาแต่ว่ามันไม่แพงเกินจนเกินไปแล้วมัน
อืม อืมอืม
มันรู้สึกว่าเอาจริงใส่ท็อปปงท็อปปิ้งอ่ะเมื่อกี้เนี่ยกินสองคนเนี่ยพี่ได้นะได้นะได้นะ
แต่ถ้าความถ้าเอาความความเผ็ดร้อนผมชอบอันนี้
อันนี้คือถิงถิงอือฮึ
ถิงถิงอ่าแต่ถ้าความความแบบบุบหมับบุบหมับอันนี้
ถ้ามึงแบบผมให้นี้เพราะด้วยความเส้นของเขาเส้นบุอ่าเส้นบุของเขา
จริงเหรอชอบอันนี้ อ่าเต้นด้วยแต่ผมชอบความ mix กันมามัน mix กันมาดี mix กันมาดี
อืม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  อร่อยแต่น้ำจิ้มที่ให้นี้
น้ำจิ้มผมผมให้อันนี้ผมให้เป่าเป้ย
ขออนุญาตสุกี้ตัดเลยสุกี้ตัดเลยผมไม่เข้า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 
ไม่เข้า ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า
ถ้าสมมุติว่าใครชอบอาหารหรือหม่าล่าแบบเนี้ยอันนี้คือน้องๆครีเอทีฟส่งมาให้เราว่าลองชิมดูแล้วลองรีวิวดูว่ามันอร่อยแบบไหนขนาดไหนอะไรเงี้ยซึ่งลองแล้วสารภาพตรงผม
ปิด อืม
อยากเก็บเธอไว้ทั้งสามคนจริงๆจริงๆอืมเรื่องไม่ได้เรื่องไม่ได้อร่อยต่างกันอร่อยต่างกัน
โอ้ย อร่อยต่างกัน อร่อยต่างกันแล้วแต่ความชอบเอาเป็นว่าถ้าใครอยากชอบแบบไหนหรืออยากกินแบบเราก็ลองซื้อไปลองเองสามยี่ห้อนะครับมิสดรีมแล้วก็ถิงถิงแล้วก็เป่าเป้ย
ครับ เป่าเป้ยโอเค
ราคาก็ต่างกันไปดูรีวิวเอาละกันในช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้น
หรือดูของเราด้วย
ดูของเราดูของเรา
ดูของเราด้วยเยอะๆ
เออเออเอาเป็นว่าเราสองคนกับรีวิวใดๆนะครับขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วคราวหน้าเราจะเอาอะไรมารีวิวอีกคอยดูกันสำหรับช่องเดอบวมของเรานะครับครั้งนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า
ครับ
เฮ้ยอันนี้อยากลองอันนี้ต่ออันนี้ชอบเส้นมัน
อร่อยอร่อย เนี่ยเส้นเส้นอวบอวบอ้วนอวบอ้วน
<laughs> อันนี้เส้นอร่อย